ใช่ สวัสดีค่ะ อันนี้เราสั่งไส้กรอกกับน้ำพริกบ้านพี่หมวยมากินนะคะ ตลาดอะไรนะ ตลาดวัดลาว แล้วก็ตลาดป่าเนาะ งานวัด อุ้ย ชมเหนียวแน่น จะให้ดูนะว่ามีอะไรไหม
จะพูดแล้วกิโลละ
เออ ไส้กรอกกิโล 16 อันนี้แคบหมูนะคะ พี่หมวยทำเอง แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็ไส้กรอกนี้ซื้อ แล้วก็น้ำพริกน้ำทิพย์ อุ้ย ชื่อเหมือนเราเนาะ คล้ายๆกันเลยอะ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกปลาร้าหอมมาก นี่นะคะ อันนี้เราสั่งน้ำพริกตาแดงอันหนึ่ง แล้วก็น้ำพริกปลาร้าสอง เดี๋ยวชิมดู
สงสัยแต่ว่า
นี่เดี๋ยวชิม อันนี้ตาแดงอร่อย รสเผ็ดมากเลย เผ็ดอร่อยมาก อันนี้ปลาร้าเผ็ดอร่อย รสชาติเผ็ดอร่อยมากทุกคน อร่อยจริงๆ นี่เขาจะทำแบบว่าให้เหมือนแบบว่าไม่เค็มมาก แล้วก็ไปเติมน้ำปลาเอา อันนี้ที่เราสั่งมา 20 กล่องหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอานี้มาแบ่งใส่ นี่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็แบ่งแช่ช่องแข็งไว้กิน โอ้โห เสียงลมแรงมากทุกคน นี่ให้ดูเสียงลม สะระแหน่กำลังสวย